มันมีอีกเรื่องหนึ่งฮะท่านผู้ชมครับ ที่ต่างกับเรามากมายเลย ท่านผู้ชมครับ นั่นคือการบรรลุนิติภาวะ นะครับการบรรลุนิติภาวะของอิสลามกับของเราเนี่ยต่างกันฮะ นะครับของเราคือถ้าเกิดผู้เยาว์ก็คืออายุไม่ถึง15ถูกไหมฮะ แล้วถ้าเกิด บรรลุนิติภาวะคือ18ใช่ไหม ไม่18ขึ้น10ขึ้นนะฮะของเรานะฮะแต่ของเขามันเป็นอย่างนี้ครับ มาดูหน้า3นะฮะ ข้อ15เลยนะฮะ การบรรลุศาสนภาวะหมายความว่าบรรลุนิติภาวะตามกฎหมายนี้ โดยพ้นจากการเป็นผู้เยาว์ด้วยเหตุผลเหตุหนึ่งเหตุใดดังต่อไปนี้ ข้อ1มีอายุ15ปีบริบูรณ์ ข้อ2น้ำกามเคลื่อนด้วยประการใดๆนะครับคอควายเมื่อกี้กอไก่มีอายุ15ปีบริบูรณ์ขอไข่น้ำกามเคลื่อนด้วยประการใดๆคอควายการมีประจำเดือนตามความในวงเล็บ55ตามข้อนี้ของข้อนี้ การบรรลุศาสนภาวะ ของเขานะฮะดูหลักเกณฑ์3อย่างนี้นะครับ โดยข้อใดข้อหนึ่งเนี่ยก็ถือว่าบรรลุแล้วนะครับคือ1อายุ15ปีบริบูรณ์ข้อ2น้ำกามฮะเคลื่อนด้วยประการใดๆก็คือช่วยตัวเองอย่างนี้ฮะถ้าเด็กผู้ชายช่วยตัวเองได้แล้วเนี่ยฮะก็จะถือว่าบรรลุศาสนภาวะแล้วนะครับ หรือเด็กผู้หญิงมีประจำเดือนแล้วเนี่ยครับก็คือถือว่าบรรลุศาสนภาวะแล้วนะครับ แล้วในเมื่อข้อกฎหมายเขาเป็นแบบนี้ฮะ เขาบรรลุนิติภาวะเร็วกว่าเราอะตามกฎหมายเขานะเพราะของเราคือ20คือบรรลุนิติภาวะ แต่ของเขาคือเด็กผู้หญิงแค่มีประจำเดือนเหล่านี้มันเด็กผู้หญิงมันเท่าไหร่อาจจะ11 12ขวบ10ม.1 ก็มีประจำเดือนแล้วใช่ไหมหรือบางทีก็ป.6 มีประจำเดือนแล้วก็แสดงว่าบรรลุนิติภาวะแล้วนะถ้าตามกฎหมายอิสลามเป็นแบบนี้ หรือเด็กผู้ชาย ของเราก็คือบรรลุนิติภาวะคือ20แต่ของเขา ถ้าเกิดช่วยตัวเองอะฮะ ได้สำเร็จเนี่ย ก็ถือว่าบรรลุนิติภาวะแล้ว แล้วถ้าเกิดเด็กของเขา ไม่ว่าผู้ชายผู้หญิง มาอยู่ในสังคมเดียวกับของไทยเราในห้องเรียนเดียวกันเนี่ยฮะ เด็กม.1 ม.2 ม.3 อย่างเงี้ย ของเขาบรรลุนิติภาวะแล้วแต่ของเราเนี่ยอายุของเราเนี่ยเด็กของเรายังไม่บรรลุนิติภาวะถ้าตามกฎหมายเรานะฮะแต่ตามกฎหมายเขาบรรลุนิติภาวะไปแล้ว แล้วกฎหมายอิสลามนี่ถูกใช้ทั่วประเทศแบบเนี้ย ใช้แบบนี้เนี่ย มันจะมีผลกระทบ ยังไงต่อเด็กเยาวชนคนไทยพุทธทั้งผู้หญิงผู้ชายครับ
ก็ทำให้เด็ก ที่ว่าถูก ข่มขืนหรือถูกอะไรแบบเนี้ย ก็จะไม่มีความผิดเพราะว่าเด็กต่ำกว่าอายุ บรรลุนิติภาวะก็20 ปีใช่ไหมเพราะว่าของเขาถือเอาเกณฑ์ที่ว่าอายุ15 ปีหรือว่ามีประจำเดือนมีแล้วก็เป็นผู้บรรลุนิติภาวะสามารถแต่งงานได้ มันจะเป็นตัวอย่างแบบนี้ครับ ก็จะแตกต่างกันตรงนี้จะทำให้เกิดผลเสีย
เรื่องนี้ผมว่าต้องถกกันยาวเลยนะโดยเฉพาะ สิทธิมนุษยชนของประเทศไทยนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอถามความเห็นผู้หญิงบ้างครับคุณมาครับคิดว่าเรื่องนี้ ถ้าเขาเอากฎหมายอิสลามที่ออกมาชัดเจนแบบนี้ว่าการบรรลุนิติภาวะของคนอิสลามเนี่ยเพียงแค่มีประจำเดือนก็ถือว่าบรรลุแล้ว นิติภาวะแล้วไม่เป็นผู้เยาว์แล้วนะฮะแต่หรือว่าผู้ชายก็คือแค่ช่วยตัวเองได้นะฮะ ซึ่งบางทีเด็ก10ขวบ11ขวบอยู่เลยเนี่ยนะครับกลายเป็นบรรลุนิติภาวะละซึ่งต่างกับของเราสังคมไทยเราก็คือปลูกฝังว่าก่อนจะบรรลุนิติภาวะเนี่ยคุณต้องอายุ20ถ้าไปทำอะไร หลอกเด็กอายุไม่ถึง15คือพรากผู้เยาว์สังคมไทยกฎหมายไทยเราเนี่ยที่เป็นสากลคือเพื่อป้องกันไม่ให้เด็กเยาวชนเนี่ย นะครับ ชิงสุกก่อนหาบ นะครับอะไรต่างๆเพราะฉะนั้น ในความเห็นของคุณมาว่ามันจะมีผลกระทบร้ายแรงต่อเด็กเยาวชนทั้งประเทศไทยไหมฮะถ้าเราปล่อยให้มีกฎหมายนี้เข้ามาในประเทศไทย